เซียนไบค์ Channel ภูมิใจเสนอ ไมค์ Garmin Edge หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ Solar
สวัสดีครับ วันนี้ผมขอมาพูดถึงไมค์ Garmin รุ่นใหม่ เอ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ Solar คำว่า Solar ก็คือเขาจะสามารถชาร์จแบตเองได้จากแสงอาทิตย์เวลาเราขี่ครับ ทำให้ข้อดีของมันคือแบตมันจะค่อนข้างทน เหมาะกับสายที่แบบออแดกหรือว่าเราไม่ค่อยได้มีเวลาชาร์จบ่อยอะครับ เขาจะมีแถบตรงนี้ แถบข้างบนและล่างเพื่อรับแสงอาทิตย์นะครับ หลังจากการที่เราลองใช้มาหนึ่งวันแล้วเนี่ย ค่อนข้างใช้ง่ายมาก เพราะว่าทุกอย่างเป็นทัชสกรีนมาก และค่อนข้างเร็ว เนี่ยครับ ค่อนข้างติดมือเร็ว ทุกอย่างใช้ง่าย smooth มีบอกอากาศบอกทิศทางนำทางได้ จอใหญ่ น้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากนะครับเนี่ยครับ ทุกอย่าง interface สวยงาม ใครที่หาไมค์ที่แบตทนๆใช้ง่ายๆนี่ ตอบโจทย์ครับ เรามาดูอุปกรณ์ในกล่องกันนะครับ อ่า ว่ามีอะไรให้บ้าง คู่มือ ภาษาไทยครับ อ่านรอบเดียวนี่ถ่องแท้เลยนะครับ ชุด พวกตัวจับไมค์ที่ที่ไม่ใช่บาร์ไฟติดกับรถ บาร์อ่าเสือภูเขาครับ บาร์ไฟปรับระดับได้ สายชาร์จ แล้วก็บาร์ไฟแบบ อันนี้ส่วนใหญ่ติดในพวกเสือหมอกจะมีให้สองตัวเลย ปรับระดับได้กับอยู่นี่ปรับระดับไม่ได้ แล้วก็พวกลูกยางรองหกเหลี่ยมสำหรับหันใช้งานเราสามารถโหลดคอร์สซ้อมได้ด้วยนะครับ ในผ่านแอปพลิเคชัน คือเราจะซ้อมแบบเนี่ยโหมด training วันไหนเป็นวันไหนซ้อมยังไงเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่าง
ปั่นมาเมื่อวาน
นี่ครับ การปั่นเมื่อวาน อ่าต้อง allow หมดเลย เดี๋ยวใช้ได้
Power meter ที่ปั่น
เนี่ยเราจะสามารถ analyze ตัวเองได้แบบวิเคราะห์ตัวเองว่าแบบ power meter มีพวก เนี่ยครับ ให้หมดเลยเพื่อพัฒนาในการซ้อม แล้วเราก็สามารถโหลดได้ด้วยนะ โหลดคอร์สซ้อมลงไป มันจะคอยเตือนเราตอนที่เราขี่ครับ นะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูการเรียกแผนที่ กดปึ้ง เนี่ยเราสามารถโหลดแผนที่ไปได้ เอ็ม ที บี เนี่ยพอเรากดเรียกแผนที่เห็นไหมครับ มันเร็วมากเลยนะครับ เนี่ยปักหมุด สร้างรูทอะไรแบบมันง่ายมากเลยครับ ในราคาค่าตัว สองหมื่น กว่าบาท เนี่ยวันขี่ไปแบตไม่ลดเลยครับ หน้าจอก็สามารถตั้งได้แล้วแต่เราครับ โดยรวมก็ เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นครับ สามารถสั่งได้ที่ร้านเซียนไบค์หรือว่าตัวแทนจำหน่ายการมินทั่วประเทศครับผม
ขอบคุณที่รับชมนะครับ